หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพ ดัดเอ็นทีลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe มันกลับมาอีกแล้วของแรครับนี่เซตปีกเว้ยคุณผู้ชมคือมีหมวกเสื้อกางเกงส่วนใหญ่คนอยากได้กางเกงที่มันแบบอภิมหาโคตรแรที่แม่งแบบไม่ได้กลับมาขายตั้งนานอ่ะเป็นปีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นปีจริงๆครับ
แต่รองเท้าอ่ะผมชอบนะสวยเพราะผมเป็นคนชอบสีฟ้าไงแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรด้วยนะครับโอ้โหของแรกลับมาขายเว้ยคุณผู้ชมแต่อย่าเรียกว่าแรนะครับผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเกมเนี้ยมันไม่มีของแร อะไรที่เป็นกระแสเดี๋ยวก็มาขายอยู่ดีอะครับอืมไหนๆก็กลับมาขายแล้วนะครับผมจะไม่เรียกของแรแล้วไปเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมกางเกงโคตรเฟี้ยวแต่ผมก็งงนะว่าตัวผมมีกางเกงได้ไงแต่ไม่มีพวกเสื้อผ้าเซ็ตนะอันนี้คือได้เป็นเซ็ตเลยนะครับนี่คือของรางวัลจากกิจกรรมนี้นะครับผมนะเป็นเป็นแบบเหมือนแบบอ่าเขาเรียกว่าไงอะสล็อตนะครับผมนะถ้าเล่นกิจกรรมเนี้ยถ้าได้ตัวละครสามตัวงี้ก็จะได้แพ็กเกจตัวละครไปเลยแต่ถ้าได้ไอวอลสามอันก็ได้ไอวอลนะครับแล้วก็เพชรสามอันก็ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็หวังว่าจะออกนะถ้าออกก็ได้กำไรเลยส่วนได้นี้ก็ได้ปีกอะไรพวกนี้ก็ต่างๆนะครับตามไปเลยอันนี้ก็ของรางวัลอื่นๆก็จะเป็นพวกบัตรงูๆอะไรแบบนี้แหละนะโอเค สองพันหนึ่งร้อย เพชรจะได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปยิงศพกันนะครับคุณผู้ชมลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยว่ะจัดไปปิดแอนิเมชัน นี่นะครับมาเป็นสล็อตเลยโอ้โหโคตรเกลือ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยเราสามารถกดข้ามได้เลยนะถ้าเกิดเราแบบไม่อยากดูอ่ะ นี่ไงสุ่มเสร็จแล้วสุ่มสิบครั้งโอ้โหโคตรเกลือเลย
เออ
สุ่มสิบครั้งเนี่ยได้ได้ตั๋วได้ตั๋ว อีกทีดิ เฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วไหมล่ะไม้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยได้ลุ้นอยู่นะได้ลุ้นอยู่นะเหี้ยมาแบบได้ลุ้นเนี่ยโอ้เนี่ยข้ามเลยสัตว์ข้ามเลยกูไม่ดูแล้วไอ้เหี้ย
วิ เกือบแล้ว ใช่ใช่ กดปิดแอนิเมชันไปเลยก็ได้มั้งพี่
เออปิดแม่งเลยไม่ดูแล้วแม่งเอ้ยไม่เฟี้ยวเลยโอ้ได้ปีกมาครับ
วิ ปีกม่วง
โอ้ไป
ไม่อยากได้
ลุยต่อแล้ว โอ้โอ้โห
โอ้ได้ซ้ำ
โคตรเกลือโอ้
โอ้ซ้ำสามอัน
โห เหยียดลู้ก
โอ ไม่ได้ลิงมา
โอ้โหพันกว่าเพชรไอ้เหี้ย อือปีกมาแล้วปีกมาแล้ว เหี้ยได้ของซ้ำว่ะโอ้โห ยินดีด้วยอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยไปไปกดรับของข้างบนกันไหม
เหยียดไม่เหลือสี่ร้อยไอ้สัตว์
ฉีดเพิ่ม
เออไอวอมาไอวอมา
อุ้ย อันต่อไปต้องมาแล้วแหละ
ไอวอมาแล้ว โอ้ยเหี้ยสัตว์เอ้ยของซ้ำไอ้สัตว์เล่นซะตกใจเลยเหี้ยรอบสุดท้ายครับ
อุ้ย ไม่ได้อยากได้เลย
อะไรอะ diamond ไม่โอ้โหตังค์ไม่พอโอเคตอนนี้เราได้ทำการสุ่มเพชรหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะเดี๋ยวผมต้องน้องเขาอยากได้เพิ่มเดี๋ยวผมต้องไปเติมที่เว็บขั้นเทพก่อนแล้วนะครับเพราะเว็บนี้เติมด้วย
อ๋อโอ้โหร้อยแปดสิบ
ยู ไอ ดี แล้วก็ถูกที่สุดนะในบรรดาเว็บเติมแล้วนะครับผมนะเติมด้วย ยู ไอ ดี ปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวผมไปเติมก่อนโอเคเติมเงินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเห็นไหมเพชรเข้าปั๊บเลยโอ้โหเร็วเกินสุ่มต่อดีครับมันไม่พอใช่ไหมมันยังไม่มันต้องได้อะ
ใช่ใช่ มันต้องได้อะ
มันต้องได้อะไม่มันก็กลัวหมดอะอืมไปแล้ว อือหือปีกดำมาแล้ว
อืมปีกดำ
อือหื
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ เอ้ยได้ เอ เค ป่ะเมื่อกี้
โอ้โหซ้ำอีกแล้ว
โอ้ไอวอลสามอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหไอ้ศาสตร์ดวงไอ้เหี้ย อือหือวันหนึ่งนะกูต้องเล่นของล่ะไหม
เออ ผมว่ามันแปลกๆว่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้องเล่นของอะล่ะ มา จี เอ็ม มา จี เอ็ม ต้องมาล่ะลูก จังหวะนี้ต้องได้แล้ว จี เอ็ม กดครับปั๊บ เหี้ย
โอ้ พี่ลองเปิดแอนิเมชันดิ
เกมแม่ง เกมแม่งโคตรล็อกไอ้สัส เกมแม่งดีเกินอ่ะน้องๆโหลดมาเล่นกันเยอะนะครับโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
ไปดูคลิปเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมาแล้ววู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย อ่า
ยกเลิกเลยยกเลิกเลยมาละในที่สุดก็มาแล้วน้องโชคดีไปเอาเพชรเนี่ยเอาเพชรเพิ่มไหมเพชรเพิ่ม
ในที่สุด เอ้ยไม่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 
<laughs> ไอ้เหี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไม่ออกเลยมาดิอ่ะเพชรมามา
อาจจะมาอาจจะมากล่องนี้
โอ
อ้า
ยได้ตัวมาแล้วก็อุ่นใจแล้วได้ตัวพอละเออได้ตัวได้วอลได้ครบหมดเลยนะที่เราได้มาเนี่ยในเนี้ยได้ครบหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ได้ทุกอย่างอะ
มีทุกอย่างแล้วเออ มาครับคุณผู้ชมครับเรามารีวิวเจ้าเซตฟ้ากันในเกมนะครับผมนะก็เสื้อผ้าก็คุณก็เคยเห็นกันอยู่แล้วนะของแร ของแรที่ไม่มีจริงนะ ที่เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็กลับมาขายนะครับผมนะไม่ต้องรีบครับผมเขาเรียกว่ามีก่อนได้เล่นก่อนเฉยๆนะครับเป็นไงนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวมีไอวอลนะเดี๋ยวผมหาไอวอลให้แต่ตอนนี้เนี่ยดูตัวละครก่อนนะหมวกอะหมวกเป็นแบบหมวกปีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกกระเป๋าปีกนกที่เป็นสีขาวสีดำด้วยนะ อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงอุ้ย เพิ่มเลยแป๊บหนึ่งละกัน
เรามาโคตรเจ็บพี่
โอ้โหเรามาโคตรสวยเนี่ยล่วงเลยสัตว์
ปล่อยปล่อยซึมปล่อยซึม
ลัดกูไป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 ลัดนี่ไงกูไปลัด
เรียบร้อย หมุน
ยิงหมุนหมุนยิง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 เออเออคือเมื่อก่อนเจ้ากางเกงตัวเนี้ยมันมาขายเป็นแค่กางเกงตัวเดียวนี่ใช่ปะเสื้ออะไรแบบขายแยกใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่มันมันมามากางเกงกับก๊อตจิอันเนี้ยเพิ่งมานะผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแต่น่าจะมาเคยมาก่อนแล้ว
เออ เสื้อกับหมวกเพิ่งมาใช่ไหมเออกางเกงเพิ่งมาเอ้ยกางเกงมาก่อนเพราะว่ากางเกงอย่างไอดีกูมันก็มีแค่ตัวเดียวไงก็เลยงงอ่ะเดี๋ยวรีวิวไอวอลให้ดูนะคุณผู้ชมนี่ไอวอลนี่ไอวอลใหม่ไอวอลปีกนก
เจ็ทลู่
โคตรเท่เห็นแล้วอยากได้เลยครับแต่ไม่ใช่ไอดีกูนะโอ้เพื่อนโดนเพื่อนโดนโอ้อ่าเดี๋ยวตั้งตั้งไปตั้งช่วยเพื่อนก่อนเอาเยี่ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน โอ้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 เกือบแล้วกู โอ้ โอ้ my god ติดมันติด
ชุดใหม่ไม่ได้เพิ่มให้โหดขึ้นนะครับ
เอาพี่มาหาความแรงไงเน้นแรงเดี๋ยวหญิงชอบหญิงชอบไงเฮ้ยแต่งตัวอย่างนี้เอ้ยได้อะจีบติด
เลย
เหมือนมีปักธงอะจีบติดเลยไอ้สัตว์
เย็ดลูกเอาเหลือต้องสองตัวเลยเหรอวะ
ใช่ เฮ้ย มันไปเก็บปืนกูอะ
ก็เก็บไปเลย ดาวดาวแล้ว
เฮ้ย เยลู
ฮือฮือฮือ
ไอ้เหี้ยแต่งตัวแลทำตัวอย่างงี้ไม่ไหวนะไม่ไหวนะแต่งตัวแลทำตัวอย่างงี้ เออยูดีลีทเกมอ่ะ ไว้มีแต่กางเกงไว้นี่มีครบเซตว่ะเออ ดูมีครบเซตว่ะโทษทีถึงเวลาที่พี่จะต้องเกิดบ้างแล้วน้อง เอาโง่
เกิดบอดิ
ดาวเดี๋ยวครับข้างบน
เจ็บเจ็บตัวได้พี่เจ็บแล้ว เลือดไม่ได้เติมเลย
ดาวดิครับอือยิงศพหมุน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 
เลือด
<laughs> ไอ้เหี้ย
สักวันหนึ่งเราต้องโดนกระทืบป่ะพี่
กูบอกให้งานเกมกูไม่ไปไม่ต้องชวนกูงานเกมกูบอกเลยน้องๆหนูๆบอกจะมาถ่ายรูปพี่งานเกมไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปงานเกมต่อเดี๋ยวไปงานศพต่อเลยไม่ได้
เออไอสัตว์ไปงานเกมใส่งานศพต่อเลยไอ้เหี้ยกวนตีนเขาไปเยอะอย่าทำตามนะผมนะให้พี่แบบเป็นคนที่แบบเหี้ยคนเดียวละอุ้ยไอวอลอู้ไอวอลไม่เฟี้ยวอ่ะนี่นี่ไอวอลเฟี้ยวเป็นอย่างนี้ เอาไอ้เหี้ยปากปากติดไอสัตว์ เอ้านอนทำไมอ่ะ
เอ้ยเย็นลูก
นอนทำไมอ่ะเพื่อนนะ อย่างดำอย่างดำแบบแบบ อย่างดำอย่างดำดำดำอย่างดำอย่างดำ
เดิม
ปา ยิงศพ อุ้ยไอ้เหี้ยหลังโอ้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  my god เอาแตกแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างดำอย่างดำดำเอ็นเออ กูอยากได้ท่านี้ว่ะไอ้เหี้ยเชิญมาดิเร็วเชิญเร็ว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 เดี๋ยวคลิปหน้าเร็วเร็วใช้หลักการไอวินครับหน้าด้าน
เฮ้ย ใช้ได้ดิพี่
อันนี้ฝั่งนู้นปะ อ๋อมันแอดเพื่อนมาด้วยอันนี้ฝั่งนู้นปะเนี่ย
เอาเออฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอา เอ็ม วี พี ฝั่งนู้น
สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับโธโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็ไม่โดนนะเพราะเรามายิงศพเล่นๆคือไม่ได้มาหา
เอา
highlight ยิงศพไงคือเราแบบมารีวิวให้ดูแล้วก็ยิงศพเล่นๆเฉยๆนะครับก็หมดไปประมาณ สองพัน เอ้ย สามพัน เกือบ สี่พัน เพชรนะครับผมนะกับเจ้าชุดตัวนี้นะครับก็เพื่อนๆหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมถ้าใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ